สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เด็กจิ๋วมีเครื่องนี้มาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเครื่องทำขนมจาก Pop It นั่นเองค่ะ เพียงแค่เราเอา Pop It นะคะ ใส่ลงไปในเครื่องนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วแล้วก็กดเปิดให้มันทำงานนะคะอุ้ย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 มันสั่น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 มาก เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นขนมจริงๆออกมาเลยค่ะ นี่เป็นเอ่อคัพเค้กนะคะ นี่ค่ะเป็นคัพเค้กที่มีอาลัวอยู่ข้างบนด้วยนะคะ กินได้จริงด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชมอื้อหือ
เออ น้องพิมคะ
ค่ะค่ะยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย <laughs> ใครเชื่อบ้างคะน่าจะไม่มีใครเชื่อนะคะ เพราะว่าเราก็โตๆกันแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กอย่างนัชชาล่ะคะ
เด็กน้อยจะเชื่อไหม
เออจะเชื่อไหมใครคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อก็คอมเมนต์เลยนะคะว่าอยากจะรู้จริงๆ เดี๋ยวเด็กจิ๋วจะมาหลอกนัชชากันค่ะวันนี้แต่เดี๋ยวคนดูก็จะหาว่าหลอกเด็กอีกแต่ก็หลอกจริงๆนั่นแหละค่ะมาเราอยากจะรู้ว่านัชชาเขาจะทักไหมว่าเฮ้ยไม่จริง หรือว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหือหาอย่างนี้
อันนี้มันเป็น
ให้ทายไหมทายแปลว่าเขาเชื่อว่าจริง
เขาไม่
หรือว่าเขาน่าจะไม่เชื่อ
เขาน่าจะเคยเห็นเครื่องทำขนมปัง
เขาไม่สังเกตแปลว่าเขาเชื่อว่าจริง
เออ
เหรอ
หลายครั้งแล้วเชื่อไหมล่ะ
หรอ เด็กจิ๋วไม่รู
เขาเป็นเด็กน้อย้ใช่ป่ะ
นี่เราอะไรใส่ไหมคะ
มีอันเนี้ยค่ะ
มีตัวคุกกี้ตัวหนอนที่เป็นอันนี้ซึ่งเราหาหนอนจริงไม่ได้แล้วมีคุกกี้ตัวหนอนอยู่ก็เลยเอาคุกกี้ตัวหนอนมาใช้ค่ะ
หนอนจริงทำไมเป็นเครื่องทำขนม
มีคัพเค้ก
เออจริงจริงจริง
มีคัพเค้ก แล้วก็ไอติมไอติมเดี๋ยวต้องไป
ไอติมต่อไปหยิบไป
ไอติมค่ะแล้วเดี๋ยวพอขึ้นไปเราต้องทำไอติมอย่างแรกเพราะว่าเดี๋ยวไอติมจะละลายนะคะ
หยิบจากตู้เย็น ไอติมมาแล้ว
เร็วๆๆเดี๋ยวไอติมละลายค่ะ
ใส่เข้าไปในนี้ก่อน มันจะ เดี๋ยวมันจะเลอะไหมอ่ะ แล้วก็
ไม่เลอะ
อย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะ
ค่ะมาปิดเร็วๆๆปฏิบัติการ
อ่ะหิ้วไป
นัชชาหนูอยากกินขนมไหม
อุ้ย
โอ้ยคนจะหลับจะนอน
เขาจะหลับจะนอน
พี่พิมพ์มีเครื่องทำขนมมาเป็นเครื่องทำขนมจาก
ไปตั้งแล้วนะ
Pop It นัชชาเอามาแล้วมาดูตรงนี้แล้วมาดูตรงนี้แล้ว
เราเป็นผู้ชมเรามานั่งดูตรงนี้
อ่ะนั่งตรงนี้นะนัชชา
ปีนขึ้นไปป่ะ ปีนขึ้นไป
อันนี้เป็นไอติมนะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะใส่ Pop It ไอติมลงไป
อ่ะเนี่ยดูนี่เครื่องนี้
โอ้
พี่พิมพ์เขาจะใส่ไอ้นี่เข้าไปนะ
ย มา แล้วก็เปิดให้มันทำงาน
ไอ้ Pop It ไอติม อ่ะเปิด เปิดเครื่องเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องสั่นใหญ่เลยอ่ะ
น่าจะเสร็จแล้วนะชา
ไหน
ได้ไอติมจริงออกมาเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แกคู่
อ่ะนี่กิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้จริงด้วยไม่ใช่แค่ซองเปล่าๆกินได้จริงๆเออนี่เดี๋ยวพี่พิมจะเปิดให้ดูมันจริงๆมันกินได้จริงๆจากไอ้ Pop It เมื่อกี้อ่ะ
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง ท่านผู้ชมต้องนั่งบนนี้ค่ะท่านผู้ชมนั่งบนนี้ เมื่อกี้มันเป็น Pop It ใช่ไหม
แล้วยังกดได้อยู่ไหม
ไม่ได้แล้วมันปุ่มกดหายไปแล้วเป็นกลายเป็นขนมจริงๆเลยนะชา
จริงเหรอ
นี่
อุ้ย
ไอติม
โอ้ยโอ้ยโห
เยิ้มเลย
เดี๋ยวเวชามาใส่
นี่
เอาชาม
อ่ะพี่
อ๋อชามชามชามเออ
มาใส่
เออเนี่ยมันได้จริงๆนะชา
ไหน เอาชามมาใส่
อ่ะ ทำใส่แล้วก็กินได้เลยกินได้จริงๆอ่ะ
อ่ะมานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ ท่านผู้ชมมานั่งตรงนี้คะ
อันนี้เป็น Pop It รูปอะไรนะชาคะ
ผีอันนี้ปะมีเรื่องผี
ไม่ใช่มันเป็นรูปคัพเค้กเห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นครีมตรงนี้เป็นถ้วยไงเหมือนไหมคัพเค้ก
คัพเค้ก คัพเค้กเหมือนไหม
อันนี้เป็นคัพเค้กนี่
เออ
Pop It จริงๆนะกดได้มา
อ่ะพี่พิมพ์จะ เอาใส่เครื่องทำขนม
ใช่ดูนะไอพี่พิมพ์ใส่เข้าไปแล้วนะ
พี่พิมพ์กินคัพเค้กเลย
พิมพ์ใส่ลงไปแล้วนะ
เอออ่ะ
พี่พิมพ์กินคัพเค้กแล้วหนูจะกินไอติม
อ่าได้เดี๋ยวพิมพ์เปิดเลยเปิดสตาร์ท
อ่ะอ่ะดูเขากดปุ่ม อ่ะไหนได้ได้หรือเปล่าคัพเค้กได้หรือเปล่า
พี่พิมพ์เปิดนะ เปิดนะ
ไหน
เฮ้ย นัชชา นัชชาดูนี่นะ แถมเดมเดมเดม คัพเค้กออกมาแล้วนี่ไงคัพเค้กไงนะ
ใช่ ค่ะเขาเคยทำคัพเค้กพวงมาลัย
อ่าใช่เนี่ยคัพเค้กคัพเค้ก
เหมือนของป้าไก่เลยเครื่องนี้มันเก่งเท่าป้าไก่เลยนะ
เออ เอ อใช่ป่ะทำเร็วกว่าด้วยนะชาเนี่ยเห็นเปล่า
เออ
อันนี้กินได้จริงเดี๋ยวพี่พิมพ์กินให้ดูเนี่ยเห็นเปล่า กินได้จริงอร่อยด้วย
อ่ะมีอะไรอีกคะมีอะไรมาโชว์อีกคะพี่พิมพ์
มา นะชาต่อไปเป็นหนอนนะชาหนอ
วิ วินัชชาถ้าเอาหนอนใส่มันจะออกมาเป็นอะไรอ่ะ
น
นั้น
จริงเหรอมางั้นเรามาลองดูกันนะชา แต่มันเป็นเครื่องทำขนมหน้ามันจะออกมาเป็นอะไรนะเอาละเราใส่เข้าไปแล้วนะ
น้ำจ้าน้ำจ้าหนูนาย
อืม ใส่
กดปุ่ม
เสร็จแล้วก็เปิดทำงาน ไหนดูสิ ได้แล้วนะชาดูนี่นะ เว้ อยู่ไหนนะ นะชา นัชชานี่ ออกมาเป็นหนอนเลยหนอนกินได้ด้วยนะชา
Pop It เมื่อกี้มันกลายเป็นหนอนเขียวไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย นัชชามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เครื่องนี้เจ๋งไหมเครื่องนี้เจ๋งไหม
เจ๋งไหม
เจ๋ง
หนูจะเอาอะไรใส่เข้าไปอีก
ดอกไม้
ดอกไม้เหรอ
ไม่ได้
ไม่มี
มันเป็นเครื่องทำขนมลูกไม่
มัน
เป็นเครื่องทำ
ได้ทำ
เป็นเครื่องทำขนม
ขนมทำได้เฉพาะขนม
อันนี้กินได้จริงๆนะชาลองกินสิอากาศไม่
นี่ป้ากวางกินให้ดู
อ่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์กินให้ดูอ้าวปากกวางกินแล้วอุ้ยอร่อยใช่ไหม
อืม อืมอร่อยมากเลย
อืมอร่อยด้วยนะอร่อยมาก
ไหนหนูกินติมซิกินได้จริงไหมคะ
กินได้จริงไหม
เย็น
เย็น
ไม่กล้ากัด
มันเป็นไปได้ยังไงอะนะชาทำไมมันถึงออกมาเป็นไอติมหรือเป็นขนมจริงๆนะชารู้หรือเปล่า
รู้อยากเอา อยากเอาปะปีลูกแบบของพี่พิมพ์มาเป็นดาบ
ฮะ
ฮะ
รูปดอกอ๋อดอกไม้อะเหรอ
อ๋อดอกไม้
ไม่ได้มันเป็นทำขนมลูก
เอออันนี้เป็นเครื่องทำ
หนูมี Pop It
ทำได้
ขนม
รูปขนมอีกไหมล่ะคะเอามาใส่มันจะแปลงเป็นขนมได้
มี Pop It อะไรอีก
ลูกผี
<laughs> เครื่องทำขนมค่ะ
พี่ไม่ใช่ขนมแม่มา
เออให้นัชชาลองเองเออเฮ้ยแบบนี้หนูกินไอติมได้ทุกทุกวันเลยนะชา
ลองเอาไอติมใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลยอ่ะใส่ ปิดฝาแล้วกดตรงนี้กดปุ่มนี้ปุ่มนี้เออ
มันสั่นเหรอลูก
เอ้ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวทำไมไม่เป็นล่ะ
หนูกดผิดปุ่มป่ะนัชชา
กดปุ่มนี้กดปุ่มสตาร์ทนี่
ต้องสีแดงนี่
เปิดอ่ะกดแล้วสั้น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 สิ
ได้ยัง
ไหนดูซิได้เปล่า
เฮ้ย
อ้าวทำไมไม่ได้ล่ะนัชชา
พี่พิมพ์ลองกินไอติมดูก่อนเหมือนหนูอ่ะลองกินดู
ไม่นะชาหนูทำเครื่องเสียเปล่า
นัชชาหนูทำเครื่องพังหรือเปล่านัชชา
ไอ้มันกินไม่ได้แล้วลูก
เครื่องนี้มันแพงมากนะนะชา
เออนัชชา อ่ะใส่นอนก็ได้ใส่นอนก็ได้อ่ะ
ทำมือก่อนไม่ใช่นอนให้พี่พิมพ์
อ่ะหนูต้องมากดเองลูกหนูมากดเอง
อ่ะหนูต้องกดเองหนูต้องเป็นคนกดเองกดเองเลย
ไม่เอาพี่พิมพ์กดให้หนูนะหนูกดไม่เป็น
เอานัชชากดเลยนัชชากดเลย
ไม่ยอมกดให้หนูหน่อย
นัชชา เอากดแล้วนัชชากด
ตากดด้วยจ้าหนูน้อย
บ้ากดแล้วไหนนัชชาอ่ะได้แล้วมั้งลองเปิดดูซินัชชาได้ไหมมีไหมหนอน
ไม่มีจ้ะ
อ้าวนัชชาหนูทำไม่เป็นหรอมันต้องเพ่งจิตไปว่าจงกลายเป็นหนอนจงกลายเป็นหนอนอย่างนี้นัชชา
อ้าว หนูกดไม่เป็นสินะชา
เอ อ
โอ๊ย
โอ้
ลืมพูดเลย
อ่ะ
ลืม
อ่ะพูดใหม่ต้องพูดใหม่
อ๋อต้องพูดเอามาพูดมาพูด
ลืม
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้าวนัชชาแย่แล้วหนูไม่เสียบปลั๊กนี่
อ้าวนัชชาไม่ได้เสียบปลั๊ก
ลืมไง
อ้าว
บอกว่าเชียร์ปลั๊กไปเชียร์ตรงนั้น
อ่ะเดี๋ยว มันไม่ได้เสียบตั้งแต่ตอนที่พี่พิมพ์เล่นแล้วตั้งแต่แรกแล้ว
มันไม่ได้พัง
เออ
แล้วมันเป็นอะไรคะ
มันยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
แล้วมัน
เพราะไปตอนแรกมันแปลงเป็นไอติมได้คะ
เออทำไมล่ะ
ทำไมมันเป็นไอเต็มได้เนี่ย
งง
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
เปล่า
งง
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 เพราะอะไรล่ะ อ้าวนัชชาหนูคิดไหมว่ามันเป็นไอติมจริงๆมันเปลี่ยนจริงๆใช่ไหมมันเปลี่ยนจริงๆใช่ไหม
หรือมันไม่ใช่ไอติมจริงมัน
เปลี่ยนทำไมเนี่ย
มันใช่ไอติมจริงไหมล่ะลองกินดูสิคะ
เออหนูกินได้ไหมล่ะถ้าหนูกินได้ก็แสดงว่าเป็นไอติมจริง
ได้
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากวางเฉลยให้ฟัง
หนูเข้าใจไหมเนี่ย <laughs>
อ่ะประกอบเฉลยสิ
จริงๆแล้วพี่พิมพ์แกล้งนัชชา
พี่พิมพ์
<laughs>
จะแกล้งพี่พิมพ์มูนี่หายเลย
อุ้ยแกล้งเอาโมเน่หาย โมฮยอง
โมโมฮยองพูดผิดอีกแล้วนะชา
เอาหนูรู้สงสัยไหมว่ามันแปลงเป็นไอติมได้ไงเออ
แล้วตอน เออตอนแรกเชื่อหรือเปล่าว่ามันเป็นไอติมจริงๆอ่ะ เชื่อป่ะ
เชื่อ
โอ
โอ้ย้
ย
งั้นถือว่าสำเร็จอย่างยิ่งนะคะเอ้ย
จริงๆแล้วไม่ได้มันเป็นเครื่องทำขนมปังของป้ากวาง
สรุปไม่เชื่อจริงเลย อืมจริงๆแล้วมาใส่
เนาะ
Pop It แล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะชา
นั่นจะเป็นเพียงแค่เด็กน้อยสามขวบเลยโดนพี่พิมพ์หลอกแกล้งใช่ไหม
ใช่วัด
บอกพี่พิมพ์อย่าแกล้งหนูนะวันหลังอ่ะ
จริงๆไอติมเนี่ยมันอยู่ในในกล่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะชาเข้าใจไหมลูก
เออ พี่พิมพ์เอาใส่ไว้ตั้งแต่แรกรู้ป่ะ
ใช่ รู้เปล่า
ไม่รู้รู้แต่ได้กินไอติม
ไม่รู้กินไอติมอย่างเดียวเออมาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย